ก่อนไปรับลูกนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูหมุนจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าในคุณแม่ที่เพิ่งคลอดน้องใหม่แล้วก็ ตอนนี้กลับไปอยู่บ้านใช่ไหมคะเราอาจจะกังวลใจว่าเอ๊ะเราจะดูแลลูกทารกแรกเกิดนี้ยังไงดีหรืออะไรยังไงดีแล้วทารกแรกเกิดนี่คือแบบเกิดมายังไม่เคยเจอเลยเพิ่งได้สัมผัสครั้งแรกนี่แบบว่าคืออะไรก็ไม่รู้ไปหมดเลยอะไรแบบนี้นะคะเดี๋ยววันนี้ครูหมุนจะมาให้ความรู้เรื่องนี้ค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ Napat Family นะคะบ้านแห่งความรู้สำหรับครอบครัวค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูเหมือนจะมาเล่าให้ฟังว่า เด็กทารกแรกเกิดนะคะมีลักษณะเป็นยังไงบ้างก่อนเนาะก่อนที่เราจะไปดูว่า เราจะต้องดูแลลูกที่เป็นทารกแรกเกิดของเรานี้ยังไงบ้างเนาะหรือเราจะต้อง สังเกตอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะวันนี้เดี๋ยวเรามาดูอาการปกติก่อนคือหมายถึงว่าลักษณะปกติของทารกแรกเกิดอะไรแบบนี้นะคะเราจะได้เอาไว้เวลาเราพิจารณาเวลาลูกมีอะไรที่ผิดปกติไปถ้ามันคือถ้าเทียบแล้วมันไม่เป็นอย่างที่ตัวที่เป็นสิ่งปกติของลูกเราจะได้รู้ว่าอ๋ออันนี้มันไม่ใช่ปกตินะมันแสดงว่ามันมีอะไรให้เราต้องน่าจะตระหนักแล้วอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นครูหงุ่นนะคะได้สรุปนะคะลักษณะของทารกแรกเกิดนะคะทารกแรกเกิดที่แบบว่าแบบเราเพิ่งสมมติว่าเราเพิ่งคลอดลูกนะแล้วทีเนี้ยเราเพิ่งพาลูกเรากลับบ้านใช่ไหมคะสิ่งที่เราจะเห็นในตัวลูกอ่ะอาจจะมีอะไรบ้างที่เรียกว่าปกตินะ เริ่มมาจากผมเลยนะคะผมนะคะเราจะเห็นว่าผมของเด็กทารกแรกเกิดนี้นะคะจะน้อยมากๆเลยนะคะบางคนบอกว่าเห็นผมลูกน้อยผมน้อยจังเลยผมไม่ดกเลยทำยังไงบางคนถึงขนาดต้องคิดว่าแล้วเราจะทำยังไงให้ลูกเราผมดกไปโน่นเลยนะคะครูเหมือนอยากจะเล่าให้ฟังว่าคือทารกแรกเกิดนะคะหลังจากที่เกิดมาน่ะผมก็อาจจะน้อยนะคะเป็นธรรมดาแต่นะคะประมาณสัก ปี2ปีนะคะประมาณปี2ปีเนี่ยรับรองเลยค่ะนะคะเต็มที่คือ2ปีนะคะ2ปีเนี่ยคือถ้าพันธุกรรมของลูกมายังไงหมายความว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่ก็ผมก็แบบว่าไม่ได้เป็นคนหัวล้านไม่ได้เป็นคนแบบผมน้อยผมบางอะไรอย่างเงี้ยนะคะรับรองลูกก็จะมีผมขึ้นมาเต็มเหมือนกันเหมือนกับคุณพ่อคุณแม่เหมือนพันธุกรรมที่เขาได้มาแน่นอนค่ะนะคะประมาณสักช่วงประมาณปีหนึ่งอ่ะจะเริ่มเห็นแล้วนะคะแต่ยังไม่เต็มที่นะคะปีหนึ่งเนี่ยผมยังไม่ได้ดกเต็มที่ของเขานะถ้าจะเต็มที่นี่ก็จะประมาณ2ปีนะคะ2ปีเพราะฉะนั้นเราก็สบายใจได้นะคะนั่นก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะก็สระผมลูกไปอาจจะสระผมอาบน้ำให้ลูกทีก็สระผมไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช้แชมพูที่มันเป็นแบบ ที่มันอ่อนนุ่มนะคะที่มันใช้ได้ตั้งแต่ศีรษะลงไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบนั้นก็สระผมลูกไปก็ไม่ต้องกังวลใจอะไรนะคะถัดมานะคะมือ รู้ไหมว่า มือของทารกแรกเกิดนะคะเขาจะมีลักษณะที่เป็นแบบว่าคือถ้าสมมุติว่าคือถ้าเราเห็นเด็กทารกแรกเกิดใช่ไหมคะเขาจะกำมือแบบนี้ตลอดนอนแล้วก็กำมือแบบนี้นะคะถ้าเขาไม่มีอะไรกำเขาก็จะเผลอไปกำผ้าห่มไว้แน่นเลยกำดึงผ้าห่มดึงผ้าอะไรไว้แน่นเลยนะคะเพราะว่าลักษณะของทารกแรกเกิดคือเขาจะมีเขาเรียกว่าเป็นกลไกอัตโนมัติของเขาเป็นคล้ายๆเป็น reflex ของเขานะคะพยาบาลจะเรียกว่าแบบเหมือน reflex ก็คือเป็นปฏิกิริยาการตอบสนอง โดยธรรมชาติของเขาคือทารกเขาจะมีลักษณะกำแบบนี้อยู่แล้วถ้าเราเอามือไปใส่ตรงมือของลูกนะคะลูกก็จะกำไว้แน่นเลยแบบนี้ นะคะเคยเห็นใช่ไหมคะเนี่ยแหละค่ะนะจิ้มเข้าไปปุ๊บลูกก็จะกำไปแน่นเลยนะคะใครที่ไม่เคยเห็นนะก็คงแบบไม่เคยแบบไม่คือครูองุ่นเนาะก็เพิ่งสัมผัสทารกแรกเกิดจริงๆจังๆก็ไอ้ตอนมีลูกตัวเองนี่แหละค่ะนะคะก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้เห็นอะไรเยอะแยะเหมือนกันเหมือนทุกคนอะนะคะยิ่งคุณพ่อคุณแม่คนไหนเนาะยิ่งไม่เคยเห็นเด็กแรกเกิดมาเลยในชีวิตแล้วก็มาเจอลูกครั้งแรกเลยแล้วก็ลูกคลอดออกมานี่ก็คือจะตื่นกลัวมากขนาดครูองุ่นเป็นพยาบาลเด็กเนาะครูองุ่นเคยเจอเด็กๆอยู่แล้วครูองุ่นคลอดลูกตัวเองมายังงงเลยนะคะทุกคนงงเหมือนทุกคนนั่นแหละค่ะนะคะงงคือไม่รู้จะทำยังไงจับต้นชนปลายไม่ถูกเป็นค่ะนะคะก็เลยคิดว่าทุกคนอ่ะถ้าใครที่ไม่เคยเจอคนไข้เด็กจริงๆอ่ะก็น่าจะรู้สึกแปลกอยู่ว่าเอ้ยเราจะดูแลยังไงเราจะดูแลได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ครูองุ่นนะ นิ้วมือใช่ไหมคะที่บอกว่าถ้าเราแบบว่าเอามือใส่แหย่เข้าไปในอุ้งมือของลูกลูกก็จะกำไว้เลยนะคะอันนี้เป็นปกตินะเป็นปฏิกิริยาการตอบสนองปกติของลูกค่ะ ถัดมานะคะครูองุ่นอยากให้ดูขาของลูกนะคะเราเห็นเด็กทารกแรกเกิดใช่ไหมคะเวลานอนน่ะขาเขาจะแบบว่าเหมือนงอแบบเนี้ย คือจะเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆตัว M นะคะขาเขาจะลงแบบเนี้ยเป็นแบบคล้ายตัว M แล้วทีเนี้ยมันก็จะมีอยู่ว่าคือถ้าเป็นแบบขาลักษณะลงอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นตัว M อ่ะอันนี้คือปกตินะคะปกตินะคะไม่ได้ผิดปกติอะไรเลยแต่ทีเนี้ย คือจะมีแบบบางคนอ่ะบอกว่าระวังลูกขาโก่งนะให้ลูกทำอย่างไรนอนอย่างนั้นเดี๋ยวขาโก่งจับขาลูกพยายามยืดๆให้มันตรงคือจะยืดแขนขาลูกให้มันตรงๆว่างั้นเถอะอันนี้มันจะผิดธรรมชาติของเด็กคือเด็กแรกเกิดอ่ะเขาจะมีขาโค้งเขาก็จะงอเข่าคือเขาจะกางขาอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็งอเข่าอย่างเงี้ยเป็นรูปตัว M มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วเดี๋ยวลูกก็จะหายไปได้เองนะคะหายไปได้เองแน่นอนนะคะอันนี้คือสบายใจได้เนาะเดี๋ยวหายไปประมาณสักโอ้เดี๋ยวสักพักนึงอะค่ะก็จะเริ่มหายแล้วประมาณ 4-5 เดือน6 เดือนก็จะเริ่มดีๆขึ้นดีขึ้นแล้วก็จะแบบเราไม่เห็นแบบนี้แล้วนะคะมาเผลอบางทีก็แบบแป๊บเดียวแล้วแต่พัฒนาการของเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคนี่นะคะขาเด็กก็จะโค้งเป็นตัว M นี่เป็นอาการปกตินะคะ สุดท้ายนะคะที่ครูองุ่นเอามาฝากก็คือเด็กๆอะนะคะเวลาที่ บางทีเราเห็นแบบอวัยวะสืบพันธุ์ของลูกเนาะอันนี้นะ ถ้า คือเด็กๆอะแรกเกิดทารกแรกเกิดอะมันอาจจะดูบวมๆนิดนึงนะคะเราไม่ต้องกังวลนะคะไม่ต้องกังวลมันไม่ได้ผิดปกติอะไรถ้ามีอย่างผู้หญิงก็จะมีแบบอะไรออกมานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้ถือว่าผิดปกติโอเคไหมคะมันเป็นอาการปกติมันเป็นสิ่งปกติของเด็กนะคะส่วนอาการบวมๆนิดนึงไม่ว่าจะบวมที่อัณฑะหน่อยนึงทำให้มองเห็นได้ชัดเจนอย่างเงี้ยสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นสิ่งปกตินะคะประมาณสักสัปดาห์หนึ่งมันจะค่อยๆหายไปเองนะคะก็จะเป็นแบบนั้นนะคะแต่ในช่วงนี้เป็นเด็กทารกแรกเกิดก็อาจจะมองแบบอุ๊ยแบบเห็นชัดจังเลยแบบอุ๊ยบวมหรือเปล่าเนี่ยอะไรเงี้ยไม่ต้องไปคิดแบบนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะอันนี้เขาเรียกว่าอาการปกติค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูก็นำอาการที่บอกว่าสิ่งปกติของเด็กทารกแรกเกิดมาฝากนะคะเดี๋ยวในคลิปถัดไปนะคะเรามาดูกันว่าพวกรีเฟกหรือปฏิกิริยาตอบสนองของเด็กๆทารกแรกเกิดที่เป็น อาการปกติเนี่ยมีอะไรอีกบ้างนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในคลิปหน้าค่ะอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากครูหงุ่นค่ะวันนี้ครูหงุ่นต้องไปรับลูกแล้วค่ะสวัสดีค่ะ